สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องราวของอนิเมะใหม่อีกเรื่องที่กำลังจะมาในเดือนเมษายนนี้ เรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้คือ Witch Watch ถ้าคุณเป็นสายแนวเวทมนต์ comedy แทรก romance น่ารักน่ารัก นี่เป็นอีกเรื่องที่น่าจับตามอง พร้อมแล้วไปลุยกันเลย Witch Watch เป็นมังงะฝีมือของอาจารย์เคนตะ ชิโนฮาระ เจ้าของผลงาน Sket Dance และคานาตะโนแอสตาบอกเลยว่าผลงานก่อนหน้าของอาจารย์ก็มีชื่อเสียงพอสมควร โดยเฉพาะ Sket Dance ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มนักเรียนที่ตั้งชมรม เพื่อช่วยเหลือเพื่อนๆในโรงเรียน ผ่านภารกิจสุดป่วนและฮาแต่ก็แฝงไปด้วยความซึ้งกินใจ คราวนี้มาในแนวเวทมนต์ปั่นป่วน ผสมความรักวุ่นๆระหว่างแม่มดฝึกหัด กับผู้พิทักษ์สุดเงียบขรึม Witch Watch เริ่มลงในนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์ Weekly Shonen Jump ของสำนักพิมพ์ชูเอชะ จนกระทั่งได้รับการรวมเล่มและวางขายออกมาแล้ว 20 เล่ม และในไทยตอนนี้ตีพิมพ์ถึงเล่ม 7 ที่สำคัญเรื่องนี้เต็มไปด้วยความฮาและโมเมนต์สุดอบอุ่น ที่ทำให้ทุกคนต้องอมยิ้ม อนิเมะผลิตโดยสตูดิโอ Bibury Animation ซึ่งมีผลงานชื่อดังอยู่หลายเรื่อง เช่น เจ้าสาวผมเป็นแฝด5รักเธอหมดใจจากแฟนสาว100 คน และมีกำหนดออกอากาศในเดือนเมษายนปี 2025 เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อนิโกะแม่มดฝึกหัดสุดโก๊ะที่เพิ่งจบการฝึกเวทมนต์มาแล้ว 6 ปีเต็ม และต้องกลับมาอยู่ในเมืองด้วยตัวเอง ตามธรรมเนียมของแม่มด เธอต้องเลือกผู้ช่วยคู่ใจ แต่โดยปกติแล้วแม่มดทั่วไปเขาจะเลือกสัตว์มาเป็นอสูรรับใช้ แต่เธอดันกลับต้องการให้เพื่อนสมัยเด็กของเธอโอโตกิโมริฮิโตะมาเป็นอสูรรับใช้ของเธอแทน รสนิยมไม่เลว โมริฮิโตะซึ่งเป็นทายาทของเผ่ายักษ์คัดค้านคำขอเต็มที่แต่จำต้องยอมรับชะตากรรมอันน่าปวดขมับ เพราะมีสัญญาเก่าแก่ตั้งแต่บรรพบุรุษ เขาจึงไม่สามารถปฏิเสธได้ เนื่องจากพ่อของโมริฮิโตะต้องไปทำงานต่างเมือง และแม่ของนิโกะยังอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของแม่มด ทำให้พวกเขาต้องมาใช้ชีวิตร่วมชายคาเดียวกัน ทั้งที่ยังเป็นหนุ่มสาววัยแรกแย้ม สำหรับนิโกะนี่เป็นเหมือนฝันที่เป็นจริง เพราะเธอแอบชอบโมริฮิโตะมานานแล้ว แต่สำหรับโมริฮิโตะเขากลับต้องปวดหัวกับความโก๊ะและเวทมนต์คาถาแต่ละอย่างของเธอ ที่ถ้าไม่ใช้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า และที่สำคัญเขาต้องคอยปกป้องนิโกะจากหายนะตามคำพยากรณ์ที่อาจเกิดขึ้นภายในปีนี้อีกด้วย นอกจากนี้พวกเขายังต้องพบกับเหล่าตัวละครอื่นๆ ที่เข้ามาสร้างสีสันทั้งเพื่อนใหม่ศัตรูตัวฉกาจและปริศนามากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพลังของนิโกะเรื่องนี้มีการตบมุกและฮากระจายไม่ผิดหวังแน่นอน ที่ต้องลุ้นคืออนิเมะจะนำเสนอได้ลื่นไหลหรือเปล่า แนะนำเหล่าตัวละครหลัก วาคาซึกินิโกะนางเอกของเรื่อง แม่มดสายซุ่มซ่าม ที่ใจดีแต่ก็มาพร้อมกับความเปิ่น มีความฝันที่อยากจะช่วยเหลือผู้คน แต่ใช้เวทมนต์ทีไรเป็นอันต้องมีเรื่องตามมาทุกที
ขอบใจทุกคนมากที่ดูแลพี่จนพี่เกิดอุบัติเหตุ
ถึงจะโก๊ะยังไง แต่ความสดใสและความมุ่งมั่นของเธอทำให้ดูมีเสน่ห์และดึงดูดคนรอบข้าง โอโตกิ โมริฮิโตะ พระเอกของเรา เป็นทายาทของเผ่ายักษ์ที่มีพละกำลังมหาศาล เงียบขรึม เอาจริงเอาจัง และดูเหมือนจะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีมาก แต่ความจริงแล้วต้องคอยรับมือกับเวทมนต์พิสดารจากนิโกะไม่เว้นแต่ละวัน เขาเป็นเพื่อนกับนิโกะมาตั้งแต่เด็กๆ และถูกเธอเรียกว่าโมอิจัง แม้ว่าจะดูนิ่งๆ แต่ลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน และห่วงใยนิโกะอย่างมาก และที่สำคัญที่สุดเขาคือมือตบมุกอันดับหนึ่งของเรื่อง คาซามัตสึริ คันชิ Tengu ผู้มีพลังควบคุมสายลม เนื่องจากความขัดแย้งระหว่างเผ่าของเขากับเผ่ายักษ์ทำให้ในตอนแรกเขามองว่าโมริฮิโตะเป็นศัตรู แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับกลายเป็นเพื่อนที่เข้ากับทุกคนได้ง่าย เพราะนิสัยขี้เล่นและเป็นกันเอง และยังเป็นตัวละครที่สร้างสีสันให้กับเรื่องด้วย มากามิ เคโกะ โอตาคุ บ้า subculture เป็นเพื่อนกับโมริฮิโตะเพราะมีอะไรเหมือนกัน เป็นสายทำคอนเทนต์ และชอบแชร์เรื่องที่ตัวเองสนใจ รู้สึกว่าไอ้หนุ่มนี่จะมีความหล่อเท่อยู่พอตัว มิยาโอะ เนมุ แม่มดจากตระกูลสูงศักดิ์ที่สามารถแปลงร่างเป็นแมวได้ แต่ถ้านอนหลับเมื่อไหร่ เวทมนต์ของเธอจะเสื่อมลง และกลับคืนสู่ร่างเดิม เธอรบเร้าชักชวนโมริฮิโตะให้มาเป็นผู้พิทักษ์ของตัวเองด้วยวิธีการสารพัด แม้ว่าเธอจะดูเย่อหยิ่ง แต่ก็ยังมีมุมที่อ่อนโยนและน่ารักอยู่เหมือนกัน เคยสงสัยไหมว่าในตำนานและวรรณกรรมแฟนตาซีทั่วโลก แม่มดมักมี Familiars หรืออสูรรับใช้ ซึ่งเป็นสัตว์วิเศษที่ช่วยพวกเธอในหลายด้าน ที่คุ้นเคยกันมากที่สุดก็คงเป็นแมวสีดำ ต้นกำเนิดของแนวคิดนี้สามารถย้อนกลับไปได้ถึงความเชื่อทางไสยศาสตร์ของยุคกลางในยุโรป ที่เชื่อว่าแม่มดมีสัตว์คู่กาย เช่น แมวดำ นกฮูก หรือคางคก ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย หรือสื่อกลางในการใช้เวทมนต์ ในโลกวรรณกรรมคลาสสิก เช่น แม็กเบธของเชคสเปียร์ ก็มีการกล่าวถึงแม่มดที่มีอสูรรับใช้เช่นกัน Familiars มักเป็นสัญลักษณ์ของพลังเหนือธรรมชาติ และบางครั้งก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของแม่มดที่ช่วยเสริมพลังเวทให้เสถียรมากขึ้น หรือช่วยปกป้องเจ้านายจากภัยอันตราย ความเชื่อนี้ได้รับการดัดแปลงและขยายในวรรณกรรมแฟนตาซียุคใหม่ เช่น ในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ยังคงใช้แนวคิดเรื่อง Familiars ในรูปแบบต่างๆ นอกจากเผ่าแม่มดและเผ่ายักษ์แล้ว โลกของ Witch Watch ยังมีเผ่าพันธุ์ลึกลับอื่นๆ อีกมากมาย ตัวอย่างที่สำคัญคือ Tengu ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานของญี่ปุ่นที่มีความสามารถควบคุมลมได้ นอกจากนี้ยังมีมนุษย์ที่มีพลังพิเศษหลากหลายรูปแบบ ซึ่งต้องไปติดตามกันต่อไปภายในเรื่อง บางเผ่าพันธุ์อาจมีบทบาทสำคัญในภายหลัง เช่น เผ่าอมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีพลังพิเศษแตกต่างกันออกไป ความหลากหลายของเผ่าพันธุ์ในเรื่อง Witch Watch ช่วยเพิ่มสีสันให้กับเรื่องราว ซึ่งนอกจากจะมีมุกตลกเพิ่มมากขึ้น ก็ยังสร้างปริศนาที่น่าติดตามมากขึ้นด้วยเช่นกัน กลับมาที่เรื่องของ Tengu Tengu เป็นเผ่าพันธุ์โบราณที่มีพลังในการควบคุมลม คาซามัตสึริคันชิเป็นตัวแทนของเผ่าในเรื่องนี้ เขามีความสามารถในการใช้พลังในรูปแบบต่างๆ เช่น การใช้ลมเป็นอาวุธโจมตี ในตอนแรกคันชิมองว่าโมริฮิโตะเป็นศัตรูเนื่องจากความขัดแย้งระหว่างเผ่าพันธุ์ แต่หลังจากได้รู้จักกันมากขึ้น คันชิก็กลายเป็นเพื่อนที่สนิทกับโมริฮิโตะและเป็นกำลังสำคัญในก๊วน พลังของ Tengu ทำให้พวกเขาเป็นอีกหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่ง ตามมาด้วยเผ่ายักษ์ ในตำนานญี่ปุ่นเผ่ายักษ์หรือ Oni เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง มักถูกมองว่าเป็นปีศาจหรือเทพเจ้าแห่งการลงโทษ Oni มักมีรูปร่างใหญ่โต มีผิวสีแดง หรือน้ำเงิน เขี้ยวยาวและถือกระบองโลหะขนาดใหญ่ พวกเขาปรากฏในนิทานพื้นบ้าน และเรื่องเล่าของญี่ปุ่นมานานหลายศตวรรษ โดยปกติแล้ว Oni ถูกพรรณนาว่าเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่า เช่น การบุกทำลายหมู่บ้าน หรือเป็นบททดสอบที่มีไว้ให้วีรบุรุษเก็บเวล เพื่อพิสูจน์ความกล้าหาญและความสามารถ แต่ในบางตำนาน Oni กลับเป็นผู้พิทักษ์ที่มีจิตใจดี และคอยช่วยเหลือมนุษย์จากอันตราย ซึ่งใกล้เคียงกับบทบาทของโมริฮิโตะใน Witch Watch แม้ว่าในโลกจริงจะไม่มี Oni แบบที่พบในตำนาน แต่ Oni ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม เช่น การเฉลิมฉลอง เซสึบุน ที่ผู้คนจะปาถั่วเพื่อขับไล่ Oni ออกจากบ้าน ซึ่งแสดงถึงการขจัดสิ่งชั่วร้ายและต้อนรับสิ่งดีๆในปีใหม่ เผ่ายักษ์ใน Witch Watch อาจได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานเหล่านี้ และถูกนำมาตีความใหม่ให้เข้ากับโลกแฟนตาซี จุดเด่นของเรื่องนี้ แน่นอนว่าความ comedy ที่แค่เห็นชื่อของผู้เขียนก็รู้แล้วว่า เรื่องนี้ต้องฮาจัดเต็มแน่นอน ตั้งแต่เวทมนต์สุดสับสนงุนงวยของนิโกะไปจนถึงการใช้ชีวิตร่วมกันแบบสุดวุ่นของเหล่าตัวละครวัยแรกแย้ม ความฮาจากมุกกาวๆและการตบมุกโบ๊ะบะ เรื่องราวที่ทำให้เหล่าตัวละครปวดสมอง เหมาะแก่การที่เราจะดูเพื่อผ่อนคลายสมองได้อย่างดี ความโรแมนต์แบบกาวๆ คู่หลักอย่างนิโกะกับโมริฮิโตะที่น่าลุ้นว่าจะจีบ จะสารภาพรัก หรือจะอยู่ในโหมดเพื่อนกันไปก่อน รวมถึงเหล่าตัวละครอื่นๆที่เข้ามาปั่นให้กลายเป็นรักสามเศร้า สี่เศร้า วุ่นวายกันไปหมด ความแฟนตาซีที่ไม่ใช่แค่เวทมนต์ นอกจากแม่มดแล้วยังมีทั้งยักษ์ Tengu และอื่นๆอีกเพียบ ใครที่ชอบการผสมผสานของเผ่าพันธุ์ในโลกเวทมนต์แบบยุคใหม่ ทันสมัย เรื่องนี้ถือว่าน่าติดตาม แถมยังมีปริศนาต่างๆที่รอการไขความลับ Witch Watch เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คออนิเมะแนวแฟนตาซี โรแมนต์ คอมเมดี้ไม่ควรพลาด ทั้งด้านภาพจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาก็ถือว่าสวย เนื้อเรื่องสนุก และมีตัวละครที่มีเสน่ห์ อนิเมะกำลังจะฉายในเดือนเมษายน ใครที่ติดตามมังงะเรื่องนี้อยู่แล้ว เตรียมตัวรอดูได้เลย แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง มังงะค่ายนี้ตามหาซื้อได้ยากเหมือนกันหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ